สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ กับการทดสอบปืนอัดลม PCP นะครับ คลิปนี้ ผมจะทดสอบยิงในระยะ 60 เมตรนะครับ โดยที่ ครั้งนี้จะยิงไข่ไก่นะครับ ซึ่งเป้าจะอยู่ทาง ด้านนู้นนะครับ อยู่ใกล้ๆเป้าที่ผมใช้ซ้อมยิงขาวๆนะครับ เป็นจุดขาวๆ ส่วนเรื่องระยะ 60 เมตร ผม วัดระยะมาจากทางด้านนู้นเข้ามานะครับ ถึงจะ เห็นตำแหน่งที่ชัดเจน เพราะว่าถ้าเราวัดไปจากด้านนี้มันจะ โฟกัสได้ยาก เพราะว่าจุดเล็งค่อนข้างเล็กนะครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ผมจะยิงมานะครับ ที่จะทดสอบยิงไข่ไก่ดูใน ระยะ 60 เมตรนะครับ เดี๋ยวดูจากกล้องวัดระยะก่อนครับ ประมาณนี้นะครับ จุดตำแหน่ง ที่เป็นตัวบ้านคือตำแหน่งที่ผมจะยิงมาทางด้านนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตำแหน่งที่ จะยิงมาเลยแล้วกันครับ โอเค เริ่มยิงกันเลยครับ ลูกที่ใช้เป็น ลูกฝาแดง JB นะครับ เพราะว่าปืนผมค่อนข้างถูกโฉลกกับลูกยี่ห้อนี้นะครับ ปืนผมตั้ง กล้อง เล็งจิกไว้ที่ ศูนย์กลางไว้ที่ 40 เมตรนะครับ ในระยะ 60 เมตรจะต้องเล็ง เผื่อดอทอยู่ 2 มิลดอทนะครับ ยิงไปนัดแรกโดนแต่กระเด็นไปถูก ไข่ฟองข้างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ ไปตั้งเป้าใหม่สักครั้งนะครับ โอเคครับ เริ่ม นัดที่2ต่อเลยนะครับ นัดที่3ต่อครับ ครบ 5 ฟอง ตาม ที่ตั้งไว้แล้วนะครับ โดนทุกฟองครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันเลยครับ เละเทะกระจุยกระจายหมดเลยนะครับ ในระยะ 60 เมตร เป้าระดับ ประมาณไข่ไก่นี่ ไม่พลาดสักนัดครับ โอเค ขอจบการ ทดสอบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ